สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมฆ่าเวลาอีกสักหนึ่งเกมนะครับ ชื่อเกมว่า State dot io นะฮะ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายอีกหนึ่งเกม แต่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็ต้องใช้ความคิดกันเล็กน้อยอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลุยเลยดีกว่าครับ ผมได้เล่นมาบ้างแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลสิบแล้วนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย นี่เราจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะลากไปยึดครองโซนต่างๆ นี่ฮะ นี่ผมยึดเขาเลยครับ ด้วยความโฉดนะครับ อืม นะครับ มันจะเป็นแบบการแบบ ยึดพื้นที่ในของแต่ละแต่ละฝ่าย แต่ผมขอยึดใกล้ๆกันแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เหลืออยู่สามสีนะฮะ เฮ้ย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ มีพื้นที่เยอะแต่ตัวน้อยนะครับ ตอนนี้เราพื้นที่เยอะแต่ตัวน้อยครับ ค่อนข้างค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอเล่นเกมไวหน่อยนะฮะ โอเค เอาพื้นที่คืนครับ ใช่ว่าจะดีนะครับ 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 เดี๋ยวเติมเติมคนหน่อยครับ มันตันที่ห้าสิบนะฮะตอนนี้ โอเคเขาเขาเดินครับ ผมเดินอันนี้ครับ เขาเดินผมเดินอันนี้ครับ เขาเดินเข้านี้ครับแต่เดี๋ยวเราประกบครับ ประกบคืนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ เฮ้ย ผมจิ้มผิดอันนะฮะ โอเค ผมผมจะเล่นเกมเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้ เล่นเกมเร็วนะครับ โอ้โห เป็นเป็นเกมที่เหมือนจะเล่นง่ายนะ แต่ไม่ง่ายนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ขนาดเล่นกับบอทนะทุกคน โคตรมัน โคตรมันนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์เกมผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ มันเป็นการยึดดินแดนนะฮะ โอ้ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ จัดได้เลย จัดได้เลย จัดได้เลยครับนี่ตอนนี้ ไอ้สีครีมครีมนี่เหลือน้อยแล้วฮะ เดี๋ยวผมยึดก่อน ไป สุดท้าย ห้าสิบ อันมาสู้เราไม่ได้แล้วครับ แน่นอน เกมนี้เป็นชัยชนะของสีน้ำเงินอย่างเรานะครับผม โอ้โห เป็นไงดูเงินคูณสามไปก่อนครับ เกมนี้สนุกดีนะครับ
ฉันชอบเคาน์เตอร์ไซต์มาก เล่นเกมอื่นถ้ากากโดนด่าแน่ แต่พอเล่นห่วยใน
ก็บวกขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไอเราเอาเงินของเรานี่ ตรงนี้เป็นรถเข็นนะครับ เราจะมีการเลือกตัวเลือกสีนะฮะ อันนี้ผมก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เลือกการต่อสู้นะครับ ตอนแรกมันเป็นวงกลม อันนี้ก็เป็นอัพ อัพตัวในตอนแรกแล้วอัพความไวนะครับ แล้วก็อัพเหรียญนะครับ นี่ เอาไปสิบตัวครับ เวลเจ็ดเนี่ยเงินด้านบนเงินเยอะนะฮะ เงินเยอะแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด unit นะครับนี่อันนี้อันนี้เป็นเวลาของการ โหลดตัวนะครับ อ่า มาครับไปต่อกันที่ด่านสิบเอ็ดนะครับโอ้โหสนุกจริงนะฮะเกมนี้ ตอนนี้เรามีกันยี่สิบสองตัวนะครับในตอนแรก โอ้สีแดงดูครับสีสีม่วงฮะ เราย้ายมาเกาะนี้กันครับนี่เราเอาชุมชนเราย้ายมาเกาะนี้กันนะฮะ อ่า อ่า ย้ายมาเกาะนี้ครับ ยึดสองทีนะครับยึดสองทีนะครับใกล้ๆกันนะครับ อ้าวอ้าวถ้าปล่อยโล่งนี้เสร็จดีครับ ตีครับปล่อยโล่งนี้ต้องตีครับ เกมไวเลยฮะ เขาปล่อยโล่งนะครับเขาปล่อยโล่งเมื่อกี้ เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยนี่ห้าอันเจ็ดอัน จบดีครับ โอ้รับชัยชนะไปเอาเคมหน่อยครับ
ฉันชอบเคาน์เตอร์ไซ
อ่ามาแล้วครับรับเหรียญมาครับมันก็คูณสามได้เยอะอยู่นะครับเราก็เอาไว้อัพของเราได้นี่มีเปิดกล่องของขวัญนี่เป็นหัวใจนะครับมันก็จะมีให้ผมไม่เอาผมไม่ชอบ ก็ถือว่าเป็นเกมฆ่าเวลาอีกเกมหนึ่งเลยฮะที่แนะนำบอกอยากให้ โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเกมนี้ สนุกสนุก อ่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นการส่งท้ายคลิปหน่อยนะฮะ ลุยกันนะแต่ว่าเขาไม่มีไม่มีเสียงนะครับเกมนี้ อ่านี่ตัวแหลมๆนี่ฮะเหมือนลูกศรดิ สวยงามครับก็ฟังเสียงผมอย่างเดียวแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ ตอนนี้เราก็หาเกมนอกกระแสมาเล่นกันเหมือนเดิมนะครับ เกมฆ่าเวลาเกมที่ไม่ต้องไปผูกมัดกับมันนะฮะเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะไปเปล่าวะ เดินต่อเลยครับ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เฮ้ยมันมันเขาทิ้งบ้านเขาทิ้งบ้าน เขาทิ้งบ้านครับเขาทิ้งบ้าน เราโจมตีตัวที่มันทิ้งบ้านนะฮะ โอเคสักครู่นะครับ ตอนนี้เรา ด่านสุดท้ายนะฮะนี่ผมเล่นไวหน่อยแล้วกันนะครับจะเป็นการจบ เราจะได้จบเกมนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะมันเคยมีใน พี ซี ก่อนนะครับ เกมอารมณ์ประมาณนี้แต่เป็นภาพที่เป็นกองทัพเรือโคตรมันนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวใครอยากลองโหลดมาเล่น
ฉันชอบเคาน์เตอร์ไซมาก
โอ้โห
เล่นเกมอื่นถ้ากากโดนด่าแน่ แต่พอเล่นห่วยในเกมนี้
ก็ปิด ปิด ปิดไวไฟปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ
ทุกคนกลับให้กำลังใจและบอกว่ายอดเลยขอบคุณนะ
จะได้ไม่ไม่ติดโฆษณานะครับอันนี้มันมีโฆษณา
ขอบคุณ
นี่ผมก็ไม่ได้รับเหรียญอะไรเขานะครับอ่าไปไปลองเล่นกันดูนะครับทุกคนสวัสดีครับ